โอเค เอฟ ซี ยังอยู่กับอาจารย์ชา แล้วก็อาจารย์เชียน
ครับผม ครับ
ผู้เคร่งเครียด
ได้ พาผมมาจนได้
มาจนได้ที่แปลงใครเนี่ย
เป็นไงอาจารย์เชียนนี่
เป็นอาจารย์เชียน
อาจารย์เชียนนะกิจกรรม
ก็คือไปเห็นของผมมา
อ่า
อาจารย์ชา
อาจารย์ชา
นะทาออกซิน
ทาออกซินแล้วติดดี
เพิ่มเพิ่มการติดดอก
ติดดีไหมอาจารย์
ติดดีไหม
ติดนับไม่ถูก
นี่พยานเยอะนะนี่ เอฟ ซี
นับไม่ถูกเลยติด
คนงานเรารอจ้องดูอยู่นะว่าเคล็ดลับเมื่อไหร่จะคายออกมา
อ่า
อันนี้มันรับแล้วแบบบอกได้ไหมหรือไม่ค่อยรับเท่าไหร่
ไม่ค่อยรับ
ไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะพี่การป้ายออกซินเนี่ย
นะ ใช่ เราดูจังหวะการป้ายดูว่าจังหวะช่วงดอกมันกำลังจะบาน
อ๋อกล้องไต่ไปนี่คือสภาพ ภาพรวมเนี่ยเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ต้องประมาณนี้
ใช่ ครับ
มีบานนิดหน่อยนะอาจารย์นะ
บานนี่ต้องบานได้แล้วนิดหน่อย
นิดหน่อยเริ่มบานง่ายๆ
เริ่มบาน
เริ่มบานแล้วยังเหลือดอกมะเขือพวงใหญ่เยอะอยู่
อืม
อ่ะแล้วยังไงต่ออาจารย์
นะ
สภาพดอกต้องเป็นแบบนี้เหมาะกับการป้ายออกซิน
ใช่ เราดูนะช่องระหว่าง
อ่ะให้กล้องเข้าไปแล้วกันใกล้ๆอ่ะต้อง
ลำต้นเนี่ย นะดูขึ้นไปข้างบนนะให้ทะลุปลอดโปร่งกิ่ง
เอากล้องมาดูดิกล้อง
อ่ะกล้องถอยมาใกล้ๆจะได้เห็นภาพรวมขึ้นไปเลยเห็นภาพรวมถอยๆไป
เพื่อที่จะ เพื่อที่ได้สารออกซินขึ้นไปถึงยอด
อ๋อหมายถึงว่าการป้ายออกซินเนี่ยอย่าให้ตรงกับกิ่งอย่าอย่าใต้กิ่ง
ใช่ อืม
เพราะอะไรอาจารย์
เดี๋ยวมันก็มากิ่งนี้
มันกิ่งนี้แย่งไปหมดเกลี้ยง
ใช่กิ่งนี้ติดกิ่งเดียว
อ๋อ ติดกิ่งเดียวนะต้องหาช่องว่างที่มันสามารถขึ้นไปได้เยอะที่สุด
ใช่
ห้ามเลี้ยวงี้ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อ ตรงอย่างเดียว
ตรงอย่างเดียวใช้
แล้วต้องกิ่งล่างสุดหรือตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้
ล่างสุดไหมแล้วกิ่งนี้จะได้ไหมเอ๊ะอย่างนี้ไหม
ตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็ได้ มาดูอีกอีกข้าง
หมายถึงว่าต้องตรงข้ามกันอีกข้างด้วยเหรอ
ใช่ ต้องดูให้
อ๋อแสดงว่าข้างนั้นจะเหมาะสมด้วยไหมต้องไปดูด้วยนะ
อืม ต้องดูข้างนี้กับข้างนี้เหมาะสม
แล้วเราก็เจาะไว้
ใช่
ว่าตรงนี้ อ่ะกล้องเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์รอกล้องก่อนขูดขูดลึกขูดน้อย
ก็ขูดนิดเดียว นิดเดียว
อ่ะกล้องเข้าไป
อ่ะขูดนิดเดียว เป็นแผลขนาดนิดเดียว
เปลือกใช่ไหมไม่ใช่เนื้อไม้
ใช่เปลือกเปลือก
โอ้ดูสิมีเลขไหม
แค่นี้แหละ
สองแปดห้า
อืม
อาชาลีโอ ไม่ใช่
นะ
แค่นี้เองเหรอ
ครับ
ยังไม่เข้าแก่นนะ
ไม่เข้าไม่เข้า
แล้วเปลือกก็ยังไม่หมดด้วย
ไม่หมด
อืม
นี่อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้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 ดูก่อน
อืม
คนที่จะขุดอยู่ไหน
นี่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 สองคนสองคนนี้
นี่
เคยเห็นอยู่นะ
นะ
ดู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 อ่ะ
กล้องดูสมาชิกเราดิ
เออเออ
แอบยิ้มอยู่
แอบยิ้ม ต่อไปเอา ออกซินนี่แหละ
นะขูดขูดเปลือกโดยที่ไม่ได้เอาหมดจนถึงแก่นไม้
ใช่
ไหนออกซินยังไงอาจารย์
นี่ออกซินที่เขาขายโดยทั่วไป
ออกซินทั่วไปนะเทไปงี้นะ
ครับ นิดเดียวพอพอครับ ไม่ไม่ได้ใช้มาก
เนาะ
ครับ
เราฝามาปิดก่อน
อ่ะปิดก่อน
เดี๋ยวหกเกี้ยง
นะ นะแล้วก็จุ่ม
จุ่มแบบไหน
เนี่ยจุ่มให้พอ แปรงเปียก
เป็นเปียกแล้ว ลูดๆออกหน่อยไม่ให้เยิ้ม
ใช่แม่เยิ้ม แล้วก็ทา
ทาแบบไหนอาจารย์ ทาลง
ทาลง
หนึ่งที
แล้วก็ทาขึ้น
หนึ่งที
เสร็จ
ออกแค่นี้นะ
ครับ
ไม่ต้องซ้ำ
ไม่ซ้ำ
อืมถ้าสมมติเผลอละซ้ำไปจะมีปัญหาอะไรไหมนี่
สงสัยน่าจะติดทั้งต้น
ติดติดทั้ง ลูกจะไม่ร่วงเลยร่วงแต่ใบ
เนี่ยทาแค่นี้เริ่มมาทำอีกด้านหนึ่ง
อ๋อแค่นี้นะแล้วย้ายข้างให้มันตรงข้ามกันนะ
ใช่
เดี๋ยวเจ้าที่เราดูนะต้องมาสอบด้วยนะนี่ ต้องสอบนะผ่านไหมวันนี้
อืมนิดเดียว แล้วก็เอาซินมา
ขูดไม่ทันถึงแก่นเนื้อนะ แค่นิดเดียว
แค่นิดเดียวเปลือกยังอยู่
อ่า
ลงหนึ่งที
ที
ขึ้นหนึ่งที
ขึ้นหนึ่งที
อ๋อ
เสร็จ
แล้วต้องเคล็ดลับไหมว่าลงก่อนหรือขึ้นก่อน
ได้ทั้งนั้น
อ๋อเอา
ขึ้นก่อนก็ได้แล้วลง
ขึ้นขึ้น
ลงก่อนก็ขึ้น
อ่า
แต่อย่ายีแบบนี้
<laughs> จะขึ้นก่อนลงก่อนแล้วแต่แต่ว่าแค่อย่างนั้นรอบ
ไม่ได้ ใช่
อ่ะใครจะสอบคนต่อไป
อ่ะใครทำ
ตรงมา
อืม
นิดไม่ต้องยาวไม่ต้องยาว
อืมอืม นั่น
นั่น
ผ่านไหมโค้ชเข้ามาดูก่อน
อ่าผ่านไหมไป
โค้ชโค้ชอาจารย์ชา ผ่านไหมอย่างนี้
อุ้ย
หรือยังไง
แหวกหน่อย
เสียงเหมือนมีบอกว่าลึกไปนี่ที่ฟังเสียงขูดรู้เลยนะ
แหวกหน่อย
ไม่ธรรมดาจริง อ๋ออย่าให้ถึงแก่น
อืมแค่นี้แหละ
อ๋อ ขึ้นหนึ่งทีลงหนึ่งที
พอ
พอ
จบอ๋อ แม่สอบเร็วแท้
อืม
<laughs> ฝั่งตรงข้ามดูสิ
อ่า ขูดอีก
เมื่อกี้กองเชียร์ฟังเสียงขูดรู้เลยนะว่าเข้าเนื้อนะ
ดู ดูจุ๊บจุ๊บดู
วิไม่ธรรมดาเนี่ยกองเชียร์เหรอ
ดูฝั่งนี้ อ่าดูตรงนี้ อืมตรงนี้ ขูดถ้าเป็นแผ่นแบบนี้
ลึกไปตรงนี้
โอเค
ยังได้อยู่ใช่ไหม
อ้าว อ้าวเข้าไปอยู่หมดแล้ว อ้าวโอเคพอแค่นั้น
อ่า โอเค
อย่าเยอะ สมาชิกท่านใดก็นำไปใช้
เอาไหมไปดิ
นะ รู้รู้ว่าวิธีอีกวิธีก็เราใช้ แคลเซียมโบรอน
อ่า
นะครับกับ ไอ ไนน์ นะยิงไปที่
อืม
ดอก นะครับ
ก็เป็นการเติมอาหารไปด้วยลดการหลุดร่วงด้วยนะ
ใช่ ใช่ แต่แคลเซียมโบรอนเนี่ยจะเพิ่มปริมาณ
การติด
ใช่เพิ่มปริมาณการใช้ด้วย
การใช้อ๋อหมายถึงว่าเพิ่มโดส
โดส
แคลเซียมโบรอน
ครับ
อย่างอย่างเราใช้กิโลนึงก็เป็นกิโลครึ่ง
ใช่
อืม
คือคือเอาแค่สองตัวนี้
อืม
ไออื่นไม่ต้องนะ
ไออื่นไม่ต้อง
สองตัวนี้เป็นบำรุงส่วนตัวเนี้ยมันช่วยลดการหลุดร่วง
ช่วยลด
อ่า
แต่ดอกก็ต้องบำรุงเหมือนเดิม
ใช่เราก็ฉีดเนี่ย เวลาฝนไม่ตกเราก็ฉีดได้
อ่า
อืม
ฉีดทุกกี่วัน
ถ้าฝนไม่ตกก็ฉีดเลย ถ้าสองสามวันก็ฉีดได้เลย
อ่า
อืม
นะ แล้วก็ฉีดแต่ดอกนี่
แล้วก็หัวปรับฟู่ฟู่
ฟูๆหน่อย
อ่า
หัวป่าไปฟู่นะ
ใช่ แนวทางของอาจารย์ชา
อาจารย์ชาที่ว่าอ่ามีการป้ายออกซินช่วงวิกฤต
ช่วย
ดอกบาน เอฟ ซี เพราะว่าอาจารย์ชาใช้แล้วผลลัพธ์ดีเยี่ยม
ครับผม
อาจารย์เชียนไปเห็นมาเรียบร้อย
เห็นแล้ววันนี้ต้นหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าร้อยลูก
คน นี่
จริงๆห้าร้อยลูก
แล้ววันนี้กำลังใจมาเต็มเลยนะ
อ่า
มาให้กำลังใจให้สวนอาจารย์เชียน
ใช่
เพราะกำลังจะบาน
มาป้าย
อ่า
มาป้ายดู
ปัญหาคือฝนมันตกทุกวันนี่
ใช่ใช่
ตกไหมวันนี้จะตกไหม
ตอนเย็นไม่แน่
วันนี้ถ้าไม่ตกจะให้เด็ก ปัดสักหน่อยคืนนี้ถ้าไม่ตกนะ
อืม เมื่อคืนได้ปัดไหมเมื่อคืนมีตกไหม
อืม เมื่อคืนตก
เมื่อวานตก
อืม
อ่า
ไอ้ดอกที่บานชุดเมื่อวานนี่อาจจะไม่ค่อยรอด
ใช่
ต้องให้กำลังใจอาจารย์เชียนกันเยอะๆนะพวกเรา <laughs> ก็เลยใช้วิธีนี้ช่วยนะอาจารย์นะ
ออกซิน ใช่ ช่วยได้ช่วยได้
ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยใช่ไหมอาจารย์เชียนก็ไปดูมาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตคลิปให้ดูว่าสวนอาจารย์ชาที่ใช้ออกซินช่วยในช่วงวิกฤตตรงนี้ได้ผลลัพธ์ค่อนข้างดี
อืม ใช่
ส่วนการบำรุงก็เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมครับ
อาจารย์อาจารย์เชียนจำได้แล้วเนาะ
จำได้
อะไรบ้าง
อะไรบ้างครับ
เอาไอไนกับแคลเซียมโบรอนนะครับ
อ่า
อืม
สองตัว
อืม
เข้มข้นหน่อยก็คือใส่ธรรมดาใส่หนึ่งกิโลเราก็ใส่เป็นโลครึ่ง
อ่า
ต่อน้ำพันลิตร
อ่าอ่า
อ่า
ช่วงฝนเยอะ
ไอไน
ผลเยอะนะ
ไอ ไอไนหนึ่งขวด
ไอไน
หนึ่ง หนึ่งลิตร
ไอไนหนึ่งลิตรหนึ่งลิตรนะครับกับแคลเซียมโบรอน
อืม
อืม
โลครึ่ง
ฉีดตรงไหนอาจารย์
นะครับฉีด ฉีดที่ขั้วดอกเลยครับผมื
อ ม หัวฟู่หรือหัวแรงๆเลย
เอาหัวฟู่ครับเอาหัวแรงเดี๋ยวจะเหลือแต่ต้น
อ่ะคือก็ฝากติดตามนะครับสวนอาจารย์เชียนหลังจากที่ดอกบานแล้วเรามาดูกัน
ฝากดิ ใช่
ครับ
จะขึ้นลูกสู้อาจารย์ชาได้ไหมโอ้โหสองชอนี้เขาไม่ยอมกันเอฟ
ห้ามไม่ได้นะ
ซี
จะทับผมตาย ตายแน่รอบนี้ เพราะว่าอะไรแกเอาคืนปีแล้วผมทับแก
อ๋อปีนี้เราจะไปอยู่ในโอ่งแทน
ใช่ ปีที่แล้วทับแกไว้มาก
อ๋อเอา เอฟ ซี ส่งกำลังใจให้อาจารย์เชียนกันด้วยนะครับโอเคนะครับทีนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กงไอ้เกนเซฟเราเหลือเท่าไหร่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ